สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนนะครับใกล้วันหวยออกโอ้ยไม่ต้องใกล้สิอุ้มมือนี่หวยออกแล้วครับวันที่ผมลงคลิปก็วันที่ 16 พฤษภาคมพุทธศักราช 2565 ครับ วันหวยออกขอให้ปังๆขอให้ร่ำรวยสุภูทุกคนนะครับห่างหายที่ผมบ่ได้เฮ็ดคลิปบ่ได้ทำคลิปบ่ค่อยได้ไลฟ์สดเนื่องจากมีภารกิจติดข่าวนะครับช่วงอาทิตย์ ที่เมื่อสักครู่นี้ยาวเหยียดเลยเอามื่อนี้เอาของมาฝากจับออนไลน์นะครับจาก TikTok นะครับคือช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลานะครับไปทำข่าวก็เลยบ่ค่อยได้อัพคลิปแล้วก็หาหวยทัน FC ทุกท่านทุกคนนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมก็มีเวลาที่จะดู เล่น TikTok นะครับก็เลยไปเห็นหลายๆคลิปน่าสนใจครับสรุปตัวเลขโค้งสุดท้ายก็แล้วกันนะ <laughs> ไปดูคลิปแรกครับเต่าเข้าบ้านเพิ่นได้ตัวเลขอย่างเฮ้ยเต่าเข้าบ้านกับเต่านำโชคครับไปเบิ่งกันครับ
สวัสดีค่ะทุกคน มีอะไรจะบอกค่ะ มีเต่าใหญ่ค่ะ เดินเข้ามาในบ้านค่ะ ที่บ้านกำลังจะสร้างใหม่เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ที่โคราชค่ะ ฝนตกพรำๆค่ะ มีเต่าค่ะ เอาสองพี่สองนะพี่ อ่ะ หนึ่ง เห็นไหมคะ เห็นเลขเหมือนกันนะคะเนี่ย ตัวใหญ่มากเลยเอาหัวออกมาน่ะ เนี่ย ลอง หมวกใบนี่ค่ะ คือหมวกใบนี่ใหญ่มากค่ะ ลองเทียบกับตัวเต่านะคะ เนี่ยค่ะทุกคน หัวออกมาแล้วค่ะ โอ้โห เต่าใหญ่เดินเข้ามาในบ้านค่ะ ดู เนี่ยแฟนถือไฟส่องค่ะ มาจากทางไหนเนี่ย เต่าใหญ่ค่ะ
ดูเตาอะไร
เดินเข้ามาที่รถค่ะ รถทะเบียน เนี่ยค่ะ ทะเบียน389นะคะ เนี่ยค่ะ ทะเบียน389นะคะ เนี่ยค่ะ ทะเบียน389นะคะ
อ่ะคลิปแรกนะครับเต่าเข้าบ้านเต่านำโชคโอ้ยข้างหลังเพิ่นเขียนเฮ้ยเพิ่นสิเขียนกับบ่ฮู้มาเกิดสักครู่เนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นเขียนหรือเปล่าบ่ฮู้นะครับ1อะไร6 5หรือเปล่าแต่นะครับเจ้าของคลิปเพิ่นแพนไปที่ ป้ายทะเบียนรถนะป้ายทะเบียนรถมีอะไรบ้างครับป้ายทะเบียนรถ389ครับ <laughs> ชอบบ่ชอบ ก็ว่ากันไปอ่ะเพื่อเป็นเหล็กนำโชคและคลิปต่อไปเป็นครับ เอาไงเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับไปดูคลิปนี้กันก่อนครับ
อันนี้คลิปสองค่ะ สามโตก็มา เบิ่งชัดๆ ซูมใกล้ๆแนมใกล้ๆ สามตัวตรงๆจ้า ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวยซุผู้ซุคนจ้า
ฮะคลิปนี้นะครับเคยลงไปครั้งที่หนึ่งแล้วครั้งที่สองขอบคุณเจ้าของคลิปทั้งหมดนะครับสู่ผู้สุขคนลืมว่าของผู้ใดเป็นผู้ใดครับ <laughs> ขออภัยหลายๆคลิปนี้นะครับจอมปลวกหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นหมวดหรือเปล่าบ่แน่ใจนะครับก็เห็นตัวเลขอยู่นะผมเห็นแค่3ครับ ท่านผู้ชมนะครับเห็นตัวไหนพิมพ์คอมเมนต์บอกเลยนะครับพิมพ์บอกเลยนะครับเพื่อคนอื่นเขาสิได้เบิ่งเฮาได้เบิ่งนำนะครับผมก็บ่ฮู้ว่าเลขมีหยังเอ๊ะผมก็เบิ่งว่าเอ๊ะมันเลขอีหยังครับผมก็ เอ๊ะแต่ว่าเลข3นะครับผมเห็นเป็นเลข3นะครับ น่าจะเป็นเลข3หรือเปล่าไม่แน่ใจ3อะไรไม่รู้นะครับช่วยพิมพ์บอกด้วยนะครับพิมพ์บอกก็ดีนะครับ3ยังบ่หูนะครับแต่ว่าน่าจะเป็น37เด้อคล้ายๆนะเอ๊ะมัน3อะไรกันแน่นะครับอ่ะท่านผู้ชมดูอยู่นะครับว่า3อะไรหรือเป็นตัวอะไรบ้างพิมพ์ คอมเมนต์บอกด้วยนะครับขอบคุณนะครับสำหรับ เจ้าของคลิปด้วยนะครับคลิปต่อไปนะครับเป็นคลิปที่ผมเคยไลฟ์สดไปแล้วนะครับที่วัดศรีสว่างโคกสารแม่จุฬามณีนะครับแม่หมอถ้ำร่างทรงนะครับเพิ่นฝันแล้วก็ เห็น แสงเพชรนะครับตรงก้านหมาสีขาวฝันบ่อยๆนะครับวันมือนั้นเพื่อนกับมือวันพระนะครับคืนวันพระฝันเห็นอีกก็เลยเอามาถวายไปดูคลิปกัน ต่อครับ
65นะ
เอ้ยเดี๋ยวคืออะไรกระยาปากกันเดี๋ยวเห็นกระยาปากเนี่ย
เอากับปาก
เพิ่นบ่ให้ตัว
เออกันเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวมึงก็วิ่งเลยเห็นว่าน่ะ
เห็นตัวไหนเห็นตัวไหน
เห็นตัวไหนเสาเห็นว่าน่ะ
65จังวะ
65เจ้าของคนแรกเห็นได้หรอเห็น
กันนั่นละคือกันนั่นละ
65คือกันบ่
ครับนั่นนี่นะ
เนี่ยเพิ่นบ่ยังไงเห็น65
เห็นตัวไหนคนหนึ่ง
ไอ้ยางไปสี่เบิ้ง
ฮะ
ยางไปสี่เบิ้ง
เนี่ย
คันเขาถามบอกเขาเลยอย่าไปตัว
เห็นตัวนี้
ตัวเดียวกันเลย
คนพ่อข่าวคนนี้เนี่ยคนนี้คนเห็น
นี่ นี่เดี๋ยวมึงใกล้ๆยังเห็นเดี๋ยวใกล้ๆต้องเห็น
เดี๋ยวใกล้เห็นเอาเดี๋ยวมองไหนมองนี้เนาะ
ครับ
ไอ้มองนี้
โอ้นั่นนี่
นี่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 
เออนั่นละนั่นละ
ไปลองมึงมายืนใกล้ๆ
เห็นบ่นี่
โอ้ยเราสิให้เจ้ามาเหรอที่นั่น
เขาอยู่ซื้อมาเห็นแต่หา เออแม่นอีดีเนาะ
แล้วเนี่ย
เพิ่นบ่ให้ตัว
มองนี้เนาะ65เนาะ65
เพิ่นบ่ให้ตัวเด้อเห็นตัวไหนก็ให้มาตัวนั้น
65เดี๋ยว
<laughs> เพิ่นเห็นเป็นศูนย์เพิ่นเห็นเป็นหกเลย
บ่หางหายแล้ว ตั้งนั้น
เป็นศูนย์ในหนูเบิ่งคือยายบ่าว
แรกๆนั่นหก เป็นหก
ครั้งแรกเป็นหกบ่
เออ
เอาครั้งนี้แล้วเป็นอย่างนี้
ทางนี้เป็นศูนย์
เป็นศูนย์
เป็นศูนย์อ๋อหางมันหาย
หางหาย
ยายก็ว่าศูนย์แต่ต้นดี
เลยเป็น703ใช่ไหม
เดี๋ยว
703นี่
เอาตัวนั้นนะมันนี่ก็เป็นหยังจังค่อยออกก่อน
อันใด
เอาตัวนั้นมานี่
อันใด
เออนั่นน่ะไฟสีตัวนั้นน่ะตัวเออบ่นั่นน่ะ
ไว้สีสีกระปูพญานาคเป็นแม่ตะเคียนสอนให้สุด ค่ะ
น้องไส้
น้องชายเพิ่น
คนนั่นน่ะนั่นน่ะเพิ่นว่าตัวเพิ่นนั่นเออ
น้องไส้บนแสงเพชร มันอยากได้ม้าขาว
เพิ่นจะขึ้นขี่มาขาวแต่มือสิไปเอาขึ้นพุ่นแหละเป็นผู้ชายว่าแม่นผู้หญิงไหนขี่มา
โอ้ เป็นผู้ไส้แสงเพชร
แสงเพชรเพิ่นจะ
เป็นน้องของแม่จุฬามณีเนาะ
น้องจุฬามณี เพิ่นสิขี่มาตั้งแต่มือสิไปเอาขึ้นพุ่นแหละฝันกลางคืนก่อนสิไปเอาขึ้นน่ะเพิ่นฝันเพิ่นขี่มา
อืม อืม
ก็เลยว่าให้แต่ถือเด้อสิซื้อมาให้
อืม
วันนี้ก็ถือน้อยเนาะก็เลยว่าอุ้ยท่านซื้อวันนี้ไปเข้าฝันเมื่อคืน
อืม
ฝันขึ้นก่อนก็เป็นผู้ชายได้ เลขสิมาแล้วได้9009เพิ่นว่า
อืม9009
9009ก็เลยแต่เนาะเพิ่นว่าจังสันเนาะจักสิว่าจังใด
ตัวเดียวเลยบ่
ตัวเดียว9009เพิ่นว่า
อ๋อ
จนมาบอกหมู่เขาฟังหมู่เขาว่าโอ้ยหลีกยังส่งมาตัวเก่าดอกหมู่เขาก็ว่า แต่เฮ็ดจังได๋ก็ว่าจังสันก็ว่าสันแหละเนาะ
มันว่าตัวเก่าได้เนาะ09
เพิ่นบอก เพิ่นบอกต้น
หมู่เขา
9009
กับต้นนั่นติเนาะ
บัดนี้ เพิ่นว่า สิมา9009เพิ่นว่า
ตอนเพิ่นบอนเพิ่นส่งมาเพิ่นขี่ม้าอยู่แม่นบ่
บ่เพิ่นย่างอยู่
เพิ่นย่างอยู่
เพิ่นย่าง
บ่ทันมีมาขี่เด้
เพิ่นย่างไปไสคือจัง
บ่ฮู้แต่ถ้าว่าเน้นผู้ชายสิสอบเพิ่นอยู่ในบริเวณก็จักเพิ่นอยู่หม้องจังไดแต่ว่าฝันแต่เกี่ยวแต่กับเพิ่นอยู่ในน้ำนั่นแหละอยู่ในน้ำ
อ๋อ บัดนี้เพิ่นก็บอกว่า ให้ซื้อเอาถึงจะได้ก็
เพิ่นบ่บอกว่าให้ซื้อเอาใด9009เพิ่นนะ
อ๋อเพิ่นบอกว่า9009เลยจังซี่นะ
9009
อืม
ก็บอกว่าให้ถูกเด้อสิซื้อมาให้9009เพิ่นว่า
อืมให้ซื้อเอาให้ซื้อเอาเด้อ
ให้ซื้อเอาเพิ่นว่าให้ซื้อเอาแต่เป็นผู้ชาย
อืม อืม
ก็เลยว่าเอาหมามาให้แล้วกันให้ถือกว่านี้ก็สิซื้อ สุดโจงกระเบนมาให้
เนาะ เออ
สุด
คือโต
ในโจงกระเบน
อยากได้โจกระเบนนำแม่นบ่
สุดโจงกระเบนแบบคนผู้ชายคนคือนั่นคนใส่นั่นไหม
อ๋อโจกระเบนอ๋อแบบโบราณเนาะ
แบบโบราณคนใส่นั่นไหม
เออเออเออครับ
เอาไว้แต่ถือให้แต่
ให้แต่ถูกเนาะ
ถือนะ
ได้บ่พอบ่
บ่ยากดอกบอกเพิ่น
อืม วันนี้ก็เลยมา
มาถวายเพิ่น
ถวายเอามาถวายครูดึง
ถวายมา ถวายมาธรรมะมาถวาย
แล้วก็มีหยังก็
ผลไม้
ผลหมากผลไม้เนาะ
จ้า
ให้มันหลายๆใส่เต็มเออใส่เต็มเพราะว่าถ้าใส่
บัวนะฮะ
โหล
เครื่องนึงก็คือว่า อันนี้มันร้อนตั้งนั้นมันสิแดดนะ
แกสิไม่เห็นดูมันทำ
เนั่นคือตัวเลขนะครับเอาแค่เบาๆสรุปแค่นี้ก่อนย้อนไปดูคลิปย้อนหลังกันแล้วกันคลิปผมบ่ค่อยหลายเท่าไหร่เลขก็บ่ค่อยเยอะนะครับผิดถูกบ่ว่ากันเดี๋ยวค่อยมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปเนี่ยมันบอกเลยนะครับ บ่ต้องให้ผมสรุปนะครับเพราะว่าแต่ละช็อต 2-3 คลิปเมื่อสักครู่เนี่ยบอกชัดเจนว่าตัว อีหยังนะครับเอาเป็นว่า ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยทุกท่านทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับสวัสดีครับรวยรวยเฮงเฮง เฮงเฮง เฮง เฮง จี้จี้ โอ้ยจ้ะ โอ้ยเดี๋ยว อ๋อไอ้ยะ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 เดี๋ยวนะครับ